มา เดี๋ยวจะแกะคลื่นพิโรธซะหน่อย นะครับ เดี๋ยว ลืม ใส่ถุงมือก่อน แล้วก็ได้การ์ดของเซ็นทรัลมาด้วย วันนี้ไปกินมา สองร้อยห้าสิบบาทได้การ์ดหนึ่งใบนะครับสำหรับการทานอาหารในพลาซ่า แต่ซื้อของไม่ได้นะครับ ได้แต่บินบินอาหาร ผมได้มาหกใบ มียี่สิบแบบนะครับ ประกายแสงจากอนาคต ไม่เกี่ยวเลยนี่ เสียงคำรามจากอดีตอะไรนี่ ซอง ซองไม่น่าจะใช่นะฮะ ซองน่าจะมั่วอยู่ แพ็คพิเศษสำหรับเซ็นทรัลพัฒนา มีการ์ดแบบสุ่มหนึ่งใบจากยี่สิบแบบ วันนี้เริ่มคนเอามาปล่อยกันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ด้วย คลื่นพิโรธ นะลุย คลื่นพิโรธว่าจะเบรกแล้วคลื่นพิโรธมัน มันต้องได้ใบดีจริงๆอ่ะราคาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ได้พวก เอส เอ อาร์ ก็จบข่าวว่างั้นเถอะ ราคาห้าหกร้อยใบธรรมดามันราคาไม่ดี ว่าจะไปสอยพวกเครเบิร์ตพวก ไอ้ราชาแห่งเพลิงกาฬน่าจะดีกว่า คลื่นพิโรธนี่มันกาเบรียสมันราคาไม่ไป กับไอ้ทอง ซาบโก มา อันนี้นะห้าซอง สี่ ห้าคราวนี้ผมจะนับไม่ให้พลาดนะคราวที่แล้วมันมันเหลือเก้าวะ งง หนึ่งสองสามสี่ห้ามีใส่มาไม่ครบด้วยเหรอ เราไม่น่าพลาดนะ ก็นับอย่างนี้ทุกทีอ่ะงงไหม สุดท้ายเหลือเก้าซองแล้วมันใส่มาไม่ครบแล้วบ้าบอ มาลุยเลยเอาเซ็นทรัลก่อนแล้วกันนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับซองนี่จะเขียนว่าเซ็นทรัลพัฒนา ได้หนึ่งใบ มาดูว่าได้อะไรโอ้โหฉีกไม่ออกเลย เหนียวจริงๆอือหืออือหือมาแล้ว มาแล้วครับ ฟัง ออนแบท นี่ตรงนี้จะมีโลโก้เซ็นทรัลพัฒนาอยู่ตรงนี้ เราได้ออนแบทโอ้โห สบายเลย <laughs> ไม่ดังเบอร์ มันจะมีเบอร์แต่ว่ามันรู้สึกเบอร์มันจะรันอ๋อเป็นการ์ด promo ด้วย promo แบบด้าน เป็นรหัส P นะครับ promo ที่คนจะเก็บก็น่าจะเป็นพวกฮิโตคังงิพวกสามสหาย เป็นหลัก ฟึ้ เคโรมัตสึอ้าวเห็นละ เห็นละ ว่าไอ้น้องที่ไปด้วยกัน สงสัยมันจะไม่ซ้ำนะเนี่ย มีแวว เพราะว่าเขาได้อีวุยกับคาปิกอน ผมได้ออนแบทกับเคโรมัตสึ มีปิกาจูไหม <coughs> โทเกะเดมารุ เป็นก๊าซ เอส บี พี แต่จะไม่ซ้ำกันเลยนะ เพราะรู้สึกเขาเพิ่งมานะ ของเห็นเขามาเป็นลังเลย แล้วเขาก็รัดหนังยางไว้ไม่รู้ ยี่สิบใบ ยี่สิบแบบหรือเปล่า แล้วเขาก็ไปหยิบมาจากบ้านเดียวกัน ตอนแรกเขาบอก เอ๊ะ มันจะซ้ำกันหรือเปล่า เขาบอก เออ ไม่เป็นไร วัดดวงไปเลย วัดดวงไปเลยดีกว่า เอ้า นี่ไงซ้ำ นี่เคโรมัตสึ แสดงว่าไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไม่ใช่แล้ว แสดงว่าในปึกก็อาจจะซ้ำกันมันแรนดอมจริง โอ้ ลูคาริโอ อเวนจ์นัคเคิล ลูคาริโอ ร้อยสามสิบอ่ะ เออ น่าจะดี มันเลือดเยอะ เลือดเยอะสุด ไอ้พวกไอ้กบไม่น่าจะทำอะไรได้ กบไปทำนินจาได้ปะ กระโดดดู เฮ้ย โอ้โห มันเหนียวเงี้ย แกะยากเลย โอ้โห ฉีกกลางนั่น ซ้ำเหรอวะ สีฟ้า ไอ้เคโรมัตสึไอ้พวกเนี้ย ไม่ใช่ เอ้ย เซกิ เซกิ เซนิกาเมะ อ่านผิดอ่านถูกเลย เอาละ ตัวนี้น่าเก็บเป็นสีสหายน่าจะเอาไปปล่อยได้นะครับ นี่คือการ์ดเซ็นทรัลพัฒนา โอเค จบเซ็นทรัลไปก่อน <coughs> ลูกาลิโอ ต่อนี่เลย ห้านาทีแล้ว แกะเลย แกะคลื่นพิโรธ วันละสิบ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอาทิตย์นี้จะต้องซื้ออีก ซื้ออาทิตย์ละรอบ อาโอกิ อาวิบวับ ไมนัน เทสซีด โมโตโทคังงิ แล้วก็ฟึบ เผาเกียร์ เผาเกียร์ดั้งเดิม ไม่ใช่ เป็นเผาเกียร์ อาร์ นะครับ การ์ด อาร์ ใบแรก ของเรา ไปไปไวๆเลย <coughs> ลาปราสเอามาอีกใบแล้ว เดี๋ยวไว้ตรงนี้ เดี๋ยวงง ไกรกา คอเล็กเร นี่ขายได้นะ ชิลลี่ คอเล็กเร นี่เอาไว้ทำให้ร่างทอง การ์ด อาร์ อีกใบ ฟ็อกสลา ฟ็อกสไล ฟ็อกสไล เผาเกียร์กับฟ็อกสไลด์ เผาเกียร์ โหดป่ะวะ เผาเกียร์ดั้งเดิม ไม่ไม่ดั้งเดิมมาดิ พลาเซล มาอีกใบละ ออกตัน โกส ดอนแฟน เทาๆนี่การ์ดโอ้ไม่ใช่การ์ดอะไรวะเฮ้ยวิบวับดาว อาร์ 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 ขาว โอโตชิโดริเอออันนี้มีคนหาอยู่นะโอโตชิโดริ เห็นโพสต์อยู่เอา สามสี่ ใบเลย แต่เราเพิ่งจะได้ใบแรก โอโตชิโดริน่าจะหลักหลักร้อยอย่างเก่งก็ร้อยบาทนะ ไม่เกินสองร้อย เพราะว่าขนาด กาเบียสยังใบละร้อยกว่าบาทเลยไอ้นี่ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ บการมันไม่ค่อยราคาไม่ไปนะฮะไอใบที่ผมได้ เอส อาร์ มาใบละห้าร้อยมันไม่คนซื้อเลย หน่อยก็เลยช่างมัน ขายไม่ได้เท่ากับสะสม ท่องไว้ อิโตสึกิ โกมาโซ เดนทูรา ผ้าคลุมหรูหรานี่ก็ขายได้นะมีคนเอาอยู่ ไกลออน แต่ว่ามันน่าจะราคาหลักสิบ สิบบาทยี่สิบบาท ประมาณนี้ไอ้พวกการ์ดไอเทม ถ้ามันไม่ใช่แบบ เบ็ดหรืออะไรเชือกหลบหนีเลยมั้งเอาวิบวับ โคโซกุมูชิ ซูลุกุ น่าเด๋อมาก ฟุคามารุ เมดิคอนเอเนยี การ์ดไอมั้งการ์ดไออีกใบ อีวอนทัลอันนี้ถ้าเป็นพวกการ์ด เอ อาร์ น่าจะมีคนสนใจอยู่ <coughs> อีเวนทัล เดี๋ยวแกะอะไรต่อดี อ๋อซื้อแคมปัสมานี่หว่าเดี๋ยวซัดแคมปัสสักสิบห่อ อืม ฉีกไม่ได้ก็ต้อง แงะอย่างนี้แหละ เอาออกข้างเลยได้ไหม โอ้ติดว่ะ อืมอืม ต้องแหวกนิดนึง เดี๋ยวขอบเป็นรอย มีวิบวับไหมเอาลาปาร์ตมาอีกใบ ฟุคามารุอันนี้ก็อาจจะไปใช้เป็นไอเกเบียสได้ อิโตสึกิดาบ นัทเทร การ์ดอาอีกใบกิวการ์ด โอ้โหอาไปสี่แล้ว ของดีไม่โผล่นะฮะ ของดีไม่โผล่ เอส เอ อาร์ ไปวะ เอาดีๆสักใบ ทาเมนท่า คอเล็กเล ได้อีกใบละ กาไบ อันนี้ร่างสองของกาเบียด สับเปลี่ยนโปเกมอนนี่ก็ แต่เขาจะเอาอีกอาร์ตหนึ่งก็ดิ อุ๊ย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  เอ้ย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  โอ้โห เอส อาร์ ออกไว เอส อาร์ อะไรวะ เอาอลังการเลย เอาซ้ำ เอส อาร์ กาเบรียส มาอีกใบละ ของเดิมยังขายไม่ออกเลย จบเลย โอ้โห ห้าร้อยจะได้ป่ะเนี่ย อือหือ ออกใบนี้นี่ ทำไมไม่เป็น เอส เอ อาร์ เอ้ย แต่ไม่แน่ เขาว่าอาจจะได้สองใบนะ ทำเป็นเล่นไป โอ้ย แต่ก็ยังดีนะ กาเบียส ไอ เอส เอ อาร์ ต้องอะไรนะ ไอ้หญิงสาวถือร่มอะไรเนี่ย ถือร่มน่าจะได้ราคาอยู่ โกส ไม่มีแล้ว ออกตัน นี่พี่สาวร่มกันแดดนี่ แอปโซ ลูกอมประหลาดก็พอขายได้ สิบบาท มั้ง สิบยี่สิบ พวกหลักสิบทั้งหลาย <coughs> บาซูรุ ไม่มี เอ อาร์ เลยนะ คลาเมงโก ยูกิวาราชิ เฮลัชเชอร์ แกงก้า <coughs> มา มา สองสุดท้ายของ today <coughs> ฟูชิคิดาไนไม่มี พาเซล นีดังกิว ไอ้ดาบ ฟุคามารุอีกแล้ว ชิกิมิ กับ อาร์ อาร์ ป่ะ อาร์ อาร์ ใบที่สอง คาปูโคเคโค เหมือนจะมีแล้ว ชื่อก็ไม่ไหวแล้ว เออ เดี๋ยวไปโพสต์ขายใหม่ ขายไปละห้าร้อยเผื่อมีคนต่อ เรามีสองใบด้วย เออ เอาดิ เอาเข้ามันหน่อย จบข่าวครับ วันนี้ เอส อาร์ ออกแต่หัววัน แต่มีโอโตชิโดริ ไอ้นี่น่าจะขาย เนี่ย ขายได้ ไอ้นี่ไม่น่าได้ อาร์ อาร์ กาเบรียส เอส อาร์ ของเรา โอ้ มาแต่หัววัน ครับผม